ในมรดกอันยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์โลก
ครับวันนี้เราจะมารีวิว อัน Minecraft เลโก้นะครับ
กำลังเกิดขึ้น
อันนี้มันเป็นบ้านนะครับ นี่เป็นหีบนะครับ เปิดได้ครับ เดี๋ยวนะครับ
อาณาจักรเขมรได้สร้างวัดขึ้นมากกว่า เจ็ดสิบ แห่ง
อันนี้คือเพชรนะครับ
ระหว่างศตวรรษที่เก้าถึงสิบห้า
อันนี้ก็เป็นสตีฟนะครับใส่ชุดเกราะเหล็กนะครับ
อังกอร์ ได้กลายเป็นที่อยู่ของกษัตริย์และเทพเจ้า
ไม่ใช่เหล็กเพชรนะครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็นถ้ำนะครับ อันนี้คือตัวอะไรนะจำไม่ได้แล้วครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปใน Nether กัน
เทพสถานของเทพเจ้าฮินดู และพระพุทธรูปได้ถูกสร้างขึ้นมา
เดี๋ยวนะครับ นะครับ มีรถไฟด้วย แต่ลืม
แต่ละสิ่งสวยงามไม่แพ้กันทำให้เกิดสถาปัตยกรรมที่งดงามอันดับต้นๆของโลก
เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือลาวานะครับ
ยังไม่สามารถมีใครอธิบายได้ถูกต้องว่า
เดี๋ยว ลองดูครับ
ทำไมในศตวรรษที่ สิบหก ชาวเมืองจึงได้ละทิ้งเมืองนี้ไป
นี่นะครับ
และเมืองก็ถูกฝังอยู่ใต้ผืนป่าที่โหดร้าย
นี่ก็ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ ไว้ไหนอ่ะ อ๋อจำได้แล้วครับนี่นะครับ
และอยู่ที่นั่นอีกสามร้อยปี
อันนี้ก็เป็นรางรถไฟนะครับผมต่อกันนะครับ
จนกระทั่ง นักธรรมชาติวิทยาชาวฝรั่งเศสชื่ออองรีโมโอ ได้ค้นพบเมืองศักดิ์สิทธิ์ของชาวเขมรขณะออกไปจับผีเสื้อ
อันนี้ก็เป็นประตูเปิดได้นะครับ อันนี้ผมทำเพราะว่า ผมทำแบบว่าเป็น ถ้ามันหลงไปอ่ะ จะมีไฟอยู่นะครับ
นครวัดยังคงเป็นปราสาทที่ไร้ผู้คน
เนี่ยครับมีเชือกด้วยครับ
และจนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลก
แล้วก็ปิดตรงนี้ไว้นะครับ หลุดแล้วครับ
แต่นอกจากขนาดแล้ว
เดี๋ยวผมซ่อมก่อนนะครับ
ก็ยังจะรู้สึกตะลึงไปกับความกลมกลืนของมัน
ทำผิดอีกแล้วครับ
เรื่องราวที่แกะสลักไว้บนหินได้อธิบายการต่อสู้ของเผ่าต่างๆ
อันนี้ก็ม้วนอยู่นะครับ
การเดินรอบนครวัด
เดี๋ยวก็เสียบนะครับ
ทำให้เราขนลุก เพราะนี่คือผลงานชิ้นเอก
แล้วก็วางไว้แล้วก็อันนี้นะครับ
ที่มนุษย์สามารถสร้างขึ้นมาได้
เดี๋ยวนะครับ มันจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ
เราสามารถเดินรอบกองหินทั้งหมด
นี่นะครับ
จมดิ่งไปกับซากปรักหักพังและประเมินค่าของมัน
ข้างหลังมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
แต่ก็ยังยากที่จะอธิบายอังกอร์
อันนี้ นี่ระเบิดนะครับ เหมือนน่าจะเป็น
มหัศจรรย์มาก
ทีเอ็น ทีไอจะไม่ได้แล้วครับ
และ นี่ก็มีการต่อสู้ระหว่างธรรมชาติ เวลาและสถาปัตยกรรมครับ
ถูกแล้วครับ อันนี้ก็เป็น น้ำตกนะครับ
เพียงแค่สามกิโลเมตรครึ่งจากนครวัด
อ่าอันนี้ก็เป็นไฟที่ปักอยู่นะครับเขาเรียกว่าทอชนะครับ
นี่คือที่ตั้งของนครธม
นี่คือทองนะครับ
และนาต๊อก
ก็สำหรับวันนี้เราก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ลานช้าง
สวัสดีครับ
คือบรรณาการแก่สัตว์ที่เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ